สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่หนอพามาเก็บขี้ยางเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> โอ้ยเมื่อย <laughs> หิวข้าวแล้ว ยางก็บ่เป็นราคาดอกจ้า บอกเจ้านายใหญ่ๆ อันขึ้นราคาให้แหน่เด้อ เดี๋ยวเจ้าไร่บ่พอกิน เดี๋ยวสิแห่ไปกรุงเทพเด้ <laughs> ยางก็บ่ออกจ้า มันฮ้อน ส่ำขนมครกนี่ทั้งต้น แต่ก่อนกระสอบหนึ่งถุงยางหนึ่ง ได้ถุงละ 3,000 4,000 เดี๋ยวนี้ถุงละพัน <laughs> สวนยางก็บ่พอกินแล้ว ผู้ใดมีสวนหน่อย สวนหลายก็พอไคแน่ ขึ้นราคาให้จัก 25 บาทก็ยังดีเด้อจ้าเด้อ ขอแน่เจ้านายใหญ่ ได้ยางหลายซ้ำ <laughs> มันฮ้อนยางบ่ออกจ้า <laughs> ได้ถุงยางได้จักถุง เก็บสวนเดียวหนึ่ง สวนที่สองบ่เก็บซ้ำ มันบ่ออกหลายก็เลยบ่เก็บ <laughs> เที่ยก่อนได้ 10 กว่าถุง เที่ยวนี้ได้ <laughs> ห้าหกถุงจ้า ราคาก็ถึง 20 บาทไปวุ้นนี่ มื้อวานมื้อก่อนนี่เขาเจ้าขายอัน 19 บาทบ่เฒ่า
13 บาท
บ่แม่น 19 บาทอยู่บ้านยะไม้ สวนยางบึงกาฬเด้อจ้า ขอราคาขึ้นหน่อยนะคะ เพราะว่าชาวไร่ยางไม่พอกินค่ะ ฮะ เอ้า อย่าเว้าแทรกซ้อนมา เสร็จแล้วจ้ามื้อนี้ มาตั้งแต่ตี 4 แล้วจักโมง 2 โมง <laughs> อากาศมันร้อนจ้า มันเลยบ่ออก ยางถ้าอากาศร้อนมันสิบ่ออกเลย ออกแต่เย็นๆ ปุ๋ยหัวแต่ใส่มื้อวานนี่ มันก็เลยทันได้กิน นี่นะจ้า สวนยางแม่หนอ ต้นงามต้นบ่ <laughs> ลางต้นก็ใหญ่ ลางต้นก็น้อย แล้วแต่ ปลูกถี่โพดมั้ง เนาะ ยิ้มหน่อย พี่จ๋าทำ เอา บ่เบิดก็ใส่ใหม่ ใส่ถุงใหม่โลด มันก็เหลือหลายอยู่เนาะ บ่แม่นเหลือเท่านั้น อันอยู่พื้นมันขาดหรือจั่งใดวะถุง
อันอยู่เฮือนเฮาอันเก็บมาไป
บ่แล้ว ไปเก็บใส่ตัว
เก็บตื้มเฮือน
เออ ไปเอาอยู่เฮือนใส่ ใส่ถุงโลดอันนี้ จบแค่นี้เนาะจ้า ขอเวลาอัน ไปกินข้าวก่อน บัดนี้เมื่อยแฮงแล้ว <laughs> กลับบ้านไปกินข้าวก่อน แล้วเสร็จแล้วจ้า ขอราคาขึ้นแหน่เด้อจ้า เจ้านายใหญ่ๆ เพราะว่าชาวสวนยางนี่ <laughs> ไม่พอกินค่ะ <laughs> ราคามันถูกเกินไป และตนแน่ ซั่วสิเฮ็ดได้กระสอบหนึ่ง กระสอบละพัน <laughs> 15 มื้อพุ้นจั่งได้เก็บเทื่อหนึ่งจ้า <laughs> เอา เท่านี้แล้วเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งอันนั่นใหม่ ถ้าผู้ใดชอบกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้า สวนยางบึงกาฬจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ